เอาละครับขอกราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ เรากำลังจะเดินทางไปเรียนกันนะทุกคนก็ ถามว่าวันนี้วันอาทิตย์ทำไมได้ไปเรียนนะ ไปเรียน ภาษาญี่ปุ่นเนาะทุกคนก็คือ เขามาจัดทำร่วมกับสถานศึกษาผมนี่แหละใช่แล้วถ้าเรียนครบตามกำหนดเวลาอะไรเงี้ย ใช่ครับผมขาดอีก8 ชั่วโมงก็จะได้เกียรติบัตรนะครับก็เลย ตกลงกับเพื่อนว่าเอ้ยเราไปเรียนเพิ่มกันดีกว่าวะอีก8 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ6 ชั่วโมงหรือ8 ชั่วโมงนี่แหละทุกคน เรานัดกับเพื่อนไว้ที่บึงนะ เริ่มเรียน9 โมงนะอันนี้8:22แล้ว ไม่ได้กลับบ้านนะทุกคน อันนี้ผมก็ยังอยู่ในเมืองนะใช่ครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปขับรถในเมืองนะส่วนมากจะกลับไปที่บ้านเนาะที่อำเภอผมอะไรเงี้ยขับรถที่แบบ เส้นตรงยาวๆนะไม่ค่อยได้ขับในเมืองอันนี้ก็ เป็นขับชิวๆแล้วนะครับ โอ้โหร้อนนะเนี่ยเอารวด แดด เช้าตู่นี่มันร้อนขนาดนี้เชียว ตรงที่เรียนเราไม่ไกลนะทุกคนประมาณ2 กิโลได้นะแต่อันนี้เรานัดกับเพื่อน มาเจอกันที่ดูก่อนนะหอโบสถ์ จอดนี่แหละ นะครับอากาศดีไหม ใครอยู่ละเอียดมารายงานตัวบ้างนะทุกคน <laughs> คอมเมนต์รายงานตัวได้นะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสิพังไปใส่
ยกหล่อโชว์เหรอวะ ไปน้ำ
ฮะ น้ำมีอย่างบ่เคยไปทางนั้นเลย บอกก่อนเลย ไปกันต่อไปกันต่อ เอาจริงคลิปนี้ถ้ามันขี่ยาวนี่มันไวมากนะทุกคน <laughs> คลิปนี้ถ้าไม่เกินน่าจะไม่ถึง5 นาทีนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ไกลอะประมาณเนี่ยขี่ไปประมาณ โลกว่าถึงแล้ว โอ้โห ยิงไปเอาเสื้อแขนยาวมาด้วย พี่จอดรถอย่างนี้เลยพี่ <laughs> อีก1 นาที ฮะ
ต่อและบ่
บัว
ว่า
กินมาไป มี กินข้าวมาอะไรดิ
ว่า กินบ่ทัน
ท่านอยู่นี่ไก่หอดเหรอ20 นาที อีกตั้ง20 นาที จอดนั่นก็ได้มั้ง